สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam วันนี้ก็ไม่ต้องงงกันนะคะ เพราะว่า เราจะมาเชิญชวนให้การแต่งหน้าไปเวียนเทียนนะคะ เมื่อกี้ก็คือถ่ายจากกล้องซัมซุงไปแล้ว แล้วคราวนี้เขาเรียกว่าอะไรมันสะดุดฉะนั้นอันนี้ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงแต่งอย่างนี้ การแต่งหน้าไปเวียนเทียนนะคะที่สำคัญคือข้อหนึ่งจะต้องมีคนเห็นเรา100 เมตรนะคะ เนื่องจากให้เห็นว่าเราไปทำบุญแล้วเราจะได้บุญ <laughs> อ่ะวันนี้เรามาแบบไม่เครียดกันนะคะ ก็คือ จะบอกว่า แต่งหน้ายังไงนะคะ ก็คือจริงๆแล้ววันนี้แต่งหน้าสวยใสไปทั้งวันแล้วล่ะ แล้วทีนี้ก็เลยจะมาเล่นแบบว่าเฮ้ยก่อนที่จะล้างหน้าเลยขอเล่นเลยหน่อยเลยอยากเล่นสีบ้างอะไรเงี้ย เพราะว่าเบื่อแล้ว แล้วก็วันนี้พี่เอ็มให้โจทย์มาเป็นสีเขียว แล้วก็อยู่ในโซนนี้เลยค่ะ อยู่ในโซนนี้ ที่จะให้เล่น เพราะฉะนั้นเนี่ยโจทย์ก็อย่างนี้ก็คือว่า colorful ค่ะ เห็นไหมฮะวันนี้เราก็จะใช้สี colorful ทั้งสีเขียวแล้วก็สี น้ำเงิน สีส้ม สีม่วง สีเหลือง ข้อสำคัญคือ คนต้องเห็นว่าเราไปเวียนเทียน ใช่ไหมพี่แอม อยากให้เห็น อยากให้พระเห็นไปถึงกุฏิหลัง เอ๊ะ จะได้บุญหรือบาปวันนี้เหรอ หลังจากที่เมื่อวานเป็นเรื่องเป็นราวไปแล้วไง วันนี้ก็แบบว่า มาแบบว่า แต่สีอันนี้ดีใครถามว่าซื้อที่ไหนไม่ต้องถามนะครับว่าซื้อจากมาเลเซีย เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ แต่งหน้าจัดขนาดนี้แล้วก็จะให้ดูว่าเราล้างหน้ากันยังไง นะฮะ เสร็จปุ๊บมาถึงคิ้วไหนก็ไหนๆแล้วช่วงนางเข้าห้องน้ำขอคิ้วบรรเย็นแล้ว แต่งหน้าไปทำบุญ ไปเวียนเทียนข้อสำคัญคือเวลาเราพนมมือนะคะ ดอกไม้จะต้องทุกอย่างจะต้องอยู่บนหน้าใกล้ๆกับหน้าเรา เพราะฉะนั้นก็เราจะด้อยกว่าเขาไม่ได้เด็ดขาด แล้วก็สำหรับหญิงออยนะคะ ที่บอกว่าอยากดูพี่เล็กจะแต่งหน้าโชว์ เอาไว้เดี๋ยววันหลังเนาะเดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวให้รับรองว่าก่อนไปฮ่องกงแน่ๆเอ้ยก่อนหญิงออยไปนู่นแน่ๆ เกาหลี แต่ที่แน่ๆคือหญิงออยจะต้องมาแต่งเป็นผี <laughs> ให้เรา เสร็จปุ๊บนะคะ จำ Dior กันได้ไหมเอ่ยเทรนด์ Dior ใช้สีชมพูทั้งหมดค่ะ แต่งแฟชั่นไม่ยากอย่างที่คุณเห็นนะคะ หลังจากที่เราได้เจาะบล็อกสีเขียวเสร็จแล้วนะคะตอนแรกนะที่ตาเราก็ใช้บล็อกสีเขาเรียกอะไรอ่ะแล้วเราก็มาเจาะสีน้ำเงินนะคะตรงที่เบ้าตาเหมือนกลามัวเบาๆแล้วก็ทำ smoky เบาๆด้วยสีส้มนะคะ ไล่สีส้มตาในนะคะชั้นตา ให้สีม่วงนะคะเบาๆที่หัวคิ้ว เพิ่มกระบอกตาให้เรานะคะ สีม่วงที่ใช้คือสีม่วงและม่วงและม่วงและม่วงค่ะ จะให้เห็นว่าเนี่ยเดี๋ยวให้ดูว่าคู่สีที่ไม่น่าอยู่ด้วยกันก็อยู่ด้วยกันได้ ต่อไปนะคะใต้ตานะคะเราก็ต้องมาเฉดนิดนึงนะคะ ใช้สีเหลืองค่ะ จริงๆแล้วตอนแรกจะเป็นแบบว่าเน้นโทนสีเขียวสีเขียวส้มนะคะตอนนี้เราต้องขอเปลี่ยนเพราะว่าเนื่องจากเราต้องถ่ายใหม่ ต้องแต่งแปลงโจทย์นะครับพี่เอ็ม เดี๋ยวน้องจะหาว่าเราไปแต่งมาจากห้าง <laughs> ไปแต่งมาจากเคาน์เตอร์บูธ ต่อไปนะคะใช้สีเหลืองที่โหนกตาเหมือนกัน บอกแล้วนะคะแต่งยังไงก็ได้ให้ทำให้คนขายดอกไม้ให้เราลดราคาให้เราแล้วหลวงพ่อที่อยู่กุฏิข้างหลังนะคะหันมามองนะคะแล้วบอกว่าร่วมอนุโมทนาบุญกับเรานะคะที่เราได้แต่งเป็นเจ็ดสีเจ็ดศอก ต่อไป ก็มาถึง แก้มเบาๆ ปัดอย่างนี้นะฮะ
หน้าตึงแล้วอ่ะ
อะไรนะ
หน้าตึงแล้วอ่ะ
หน้าซึ่งคืออะไร
หน้าตึงแล้ว บอกหน้าฉันแล้วเริ่มตึง
อ๋อหน้าตึงไปทำอะไรมาหน้าตึง
ไม่ได้ทำ ใครทำ
จะไปเป็นการกรีดอายไลเนอร์นะคะวันนี้เราจะฉีกตาหางตาให้ดูระเบิดตานะคะเป็น ปุ๊ระเบิดตา ต่อไปตาบนนะคะเหมือนเดิมค่ะลากก่อน ขออนุญาตนะคะมือมันอาจจะบัง พี่เอ็มช่วงนี้ขอลานะคะบอกว่าอะไรบ้าง นางติดละครเรื่องอะไรนะ
เมียแต่ง
เรื่องเมียแต่งเพิ่งจะมานั่งดู เวลาเราวาดตาให้ตาใหญ่นะฮะเราก็ต้องวาดจิกเขาเรียกอะไรอ่ะ วาดเส้นตาหลอกด้วย ต่อไปเป็นคิ้วสามมิติค่ะ สวยนะเซ่ วันนี้นะคะใครอยากได้สาระ ไม่ต้องดูนะคะ แต่มันก็มีนะเพราะเรื่องของการไล่สีเนาะ คู่สีที่มันดูเหมือนไปด้วยกันไม่ได้อย่างเงี้ยจริงๆแล้วตอนเรากล้ากลับมาแล้วเราหาสีเชื่อมบอกได้เลยว่าเจอแน่ๆ
บางคนไม่กล้าลง
กล้าลงสีกล้าใช้บอกได้เลยว่ามัน work อะค่ะ มันยังไงมันก็
แต่เนี้ยเราแต่งโอเวอร์
อันนี้แต่ง over ให้เห็นเลยว่าถ้าเราใช้สีเยอะยังไงเนี่ย ต่อไปมาถึงนี่แต่งตาเสร็จแล้วทีเลยนะเสร็จแล้วเดี๋ยวเขียนขอบตาให้ชัดอีกทีหนึ่งนะคะเขียนตาขาวข้างในเพื่อทำให้ตาดูโตขึ้น <laughs> ใช้ดินสอขาวล่างมาเลยค่ะ สรุป มาเปิดเพลงวันนี้เดี๋ยวก็อยากกินเหล้าขึ้นมาไปเที่ยวขึ้นมา ปิด มาง่ายป่ะง่ายป่ะง่ายป่ะแฟนซี ใครที่มีงานบริษัทเอาไปใช้ได้นะคะ เปิดหางตานะคะ ต่อไปสีส้มอาจจะยังไม่จัดเท่าที่ท่านผู้ชมอยากได้ก็จะทำให้ ยาวไปยาวไป ไปไหนอะ ไปเวียนเทียน <laughs> สวยมักนกตลกมักได้ท่องเอาไว้คำนี้มีจริง
โอ้ยตอนที่11แล้วว่า
ไม่อยากให้เครียดนะอ่ะเสร็จแล้วค่ะ
จะติด
อะไรนะ
เปล่า
ติดตัวเองกันดิต่อไปนะคะแต่งหน้าสวยน่ารักขนาดนี้ก็ต้องใช้ขนตารุ่นนาเต้นะคะ อีเน่ะมันสาวเชียร์เบียร์เลยอ่ะ ยักษ์สาว ฮีกับกอบฮีกับกอบฮีกับกอบฮีกับฮีกับ มีหน้าเขาบอกวันนี้เป็นวันพระปล่อยผีป่ะพี่เอ ต่อไปการติดขนตาปลอมนะคะวันนี้เราจะได้ราคาที่นี่นะคะ เพราะวันนี้ก้านเขาจะแข็งมาก รุ่นนอตตี้นี่ก็สวยนะใครที่แบบว่า น้องนีน่าจะชอบ อุ้ยไม่ได้เอาแหนบมาพี่เอ น้องหนีน่าจะชอบเพราะชอบบริโภคขนตาหนาๆเยี่ยงเน ฮะสยามร้ายอย่าปิดไฟน้องสิ <laughs> เขาเปิดไม่ได้อะ อ๋อ โอ้ยพี่เอ็ม
อะไรอ่ะ
มันแอบอะไรมาให้ฉันเนี่ย
เฮ้ยพี่เกียร์อยู่ไปน้อง นิ้วสั้น
ของตาบอล ของตาบอลนะคะสองข้างนะคะ จะติดข้างเดียวนะคะที่เหมือนตาเร วันนี้ให้ดูนะคะอย่าซีเรียสนะคะวันนี้เป็นวันบุญค่ะงานบุญนะคะ ท่องไว้ว่างานบุญ แล้วเราจะได้บุญ <laughs> คนอื่นก็จะได้เห็นเป็นบุญตา พี่เอ็มเนี่ยคนทางบ้านเขาบอกอยากพี่เอ็มเต้นให้ดูอ่ะ
อะไรนะ
ให้เต้นให้ดู
ฮะ
ให้เต้นให้ดู <laughs> ทำ
ไม่เอา
ฮะ ให้พี่เอ็มเต้นให้ดูน้อยหน่อยไม่ได้หรอ
<laughs>
ตาตา จมูกจมูก ปากปาก <laughs> เคยไหมไปเที่ยวได้ยินเนาะ นี่แผ่นนี้นานยังเนี่ย น่าจะซื้อมาเก็บไปชาติมั้ง ต่อไปการติดขนตาล่างนะคะ สำหรับการติดแฟนซีนะเหมือนกันต้องงอขนตางอขนตาเหมือนงอขนตาเหมือนกันริ้นรัวตามเพลง การติดขนตาให้ติดเข้าไปข้างในเขาเรียกว่าอะไรนะใต้ขนตานะคะขนตาล่าง I don't care what you say I'm in love with you หมดการภาพโพสที่สะสมมา ดูเป็นครูบาอาจารย์เวิร์กช็อปอย่างดี มาหมดเอาวันอาสาฬหบูชา อ่ะไม่อยากให้เครียดกัน วันหยุดยาวด้วย ก็เลยมีโบนัสให้นะคะ เวลามันแห้งนะคะระหว่างนี้เราก็จะมาทาปากพี่เอ็มครับปากค่ะ วันนี้เราจะใช้นะคะลักษณะของ การไล่สีปากสองสีนะคะให้อยู่ในปากเดียวกันแต่เราจะไล่ให้เห็นการแต่งแบบอ้ำอ่ะพูดถึงแบบอ้ำเนาะเขาจะมีตินด้านใน
ด้านในแล้วเป็นก้อน
ตินด้านในแต่เดี๋ยวเราจะให้คนละสีกันนะคะให้เห็นดูว่ามันจะเป็นเยี่ยงไร ใช้น้ำไล่ใช่ไหมตัวนี้ ตัวนี้เป็นสีของอะไรคะ ของเอ็ม
เอาเอง
ของเอ็ม รู้อยู่แล้วใช้ทุกอันก็ของเอ็มมาแหละ เป็นสีนีออนนะคะที่ฮอตฮิตกันนะคะอันนี้ก็ลักษณะเป็นเนื้อ คลีไอเนื้ออะไรนะเนื้อเจลเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะต้องใช้น้ำถ้าเป็นเนื้อเจลนะคะใช้น้ำในการตัวทำละลาย ขออนุญาตนะคะอันนี้ก็จะคือว่าเราจะฉีดน้ำแร่ไว้ในนี้นะคะ หรือน้ำก๊อกก็ได้นะคะถ้าใครไม่มี แต่นี้เราสะดวกน้ำแร่ แค่น้ำนม
เราจะใช้ให้มันหมด
อมน้ำเยี่ยว <laughs> มันหยาบสีอะไรครับพี่เอ็ม อยากให้ใช้สีอะไร
ส้มกับเขียว
ส้มกับเขียวสะท้อนแสง
แสงเขียวช้อนแสง
สองสีนี้นะคะ
แล้ว
อะไรนะ
ใช่แล้ว
เอาเขียวอยู่ด้านในด้านนอกป่ะ
แต่ ส้มส้มนอกเขียวนอก
ส้มนอกเขียวในเนาะ
เราจะเอาเข้มไว้นอกอ่อนไว้ในจะให้ปากที่ว่า
ฉันไม่เห็นมีสีไหนเข้มเลยแต่เดี๋ยวจะบอกที่ตรงไหนเข้มสักอัน <laughs> ส้มนอกนะ
ไม่แต่เราคิดว่ามันเป็นเบาๆสำหรับเรานะ
ก็มันเบาของฉันน่ะ I'm in love สรุป ผ่านไปแบบกล้องยังไม่เสร็จ แม่เจ้า เก็บมุมปากนะคะ เนื้อเจลนี่จริงต้องให้น้ำมันหมาดนะเพราะว่า สีอ่อนๆนะคะเหมาะกับการไปวัดไปวานะคะท่านใดที่อยาก ต่อไปเราจะมาดูว่าเวลาเราจะทาติ้นเราจะทายังไงนะฮะ แล้วก็ต้องเช็ดพู่กันก่อนเนื่องจากเราใช้สีสะอาดมาก นะฮะ เหมือนเดิมค่ะ แต่คราวนี้เราจะฉีดไปที่นี่ดีกว่าเพราะว่า สีเขียวค่ะเขียวสะท้อนแสง ฮะ ได้ยินเสียงละครมาเป็นไงบ้างลูก
จับเบาเสียงละคร
แรงบันดาลใจมาจากมะละกอนาสารนะคะเอ้ไม่ใช่นาสารสิเงาะมันเงาะนาล้อมพูดผิด เห็นไหมครับว่าจะไล่สีเป็นตีนอย่างเงี้ยลักษณะตีนเหมือนอ้ำ อันนี้เราจะไล่ให้เห็นชัดๆเห็นไหม ทำไมนิดนึง นะคะก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะไปใช้กันได้นะคะ พี่แอนเสร็จแล้ว
เต้นดิ
<laughs> ก็เหมาะสำหรับจูบแรกนะคะท่านไหนที่อยากไปจูบแรกแล้วก็เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าจริงๆแล้วมันก็มีสามารถนำมาเล่นได้อีกในเมื่อเรามีสีขนาดนี้แล้วนะฮะ ก็อย่าช้าอยู่ใหญ่ คิ้วไหนๆก็ไหน where where is where where ลิกกี้มีนาดก็ลิกกี้มีนาดเถอะเดอ แลกเก้ แลกเก้ประหลาด โหพี่เอมาน้องไม่ได้เปิดฝา <laughs> ไม่สิเราแล้วเหรอไม่ได้เปิดฝา มันก็ไม่ละลายอ่ะ อายอ่ะ <laughs> อันนี้เราซื้อมาจากฮ่องกงเนาะ ใครอยากได้ก็นะ pre-order ได้ คงไม่หิ้วมาเล่นๆให้ใครหรอก จริงๆพี่เอ็มไม่ซื้อ black light มาให้น้องกันเนี่ย เห็นไหมคะว่ามันอยู่ที่สีที่ว่าเราจะใช้อะไรมากกว่า มันอาจจะบังนิดนึงนะฮะ จะให้ดูว่า ต่อไปแหมสวยขนาดนี้แล้วดิฉันก็เริ่มสนุกกับสีนี่ละ <laughs> เริ่มสนุกกับสี
พอแล้ว
อีกสีหนึ่งมันต้องมีเดี๋ยวไม่หวานสีเนี้ยใครๆก็ต้องอยากได้ สนุก Give it to me. Yeah. ให้ดู จริงๆแล้ววันนี้มันจริงๆแล้วมันสามารถ ถ้าใครดูว่ามันจะเป็นการแต่งตาซึ่งเห็นชัดเจนมากว่าลักษณะของกามัวเอยหรือการระเบิดตาเอยหรือการ กล้าใช้สีค่อนข้างจะชัดเจนมาก จริงๆแล้วเนี้ยถ้าทำแบบเหมือนการแยกสีอะพี่เอ็มเนาะ
อะไรอ่ะ
แยกสีให้ดูว่า เฮ้ยเนี่ยถ้าเกิดมันเป็นสีชัดเจนจะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเกิดเรารู้จักค่าของสีซึ่งเขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้มันลดลง ให้มันลดลงในส่วนมันเนี่ยเป็นโทนน้ำตาล
คนเย็น
เป็นโทนเย็นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งสมมติถ้าเราใช้ลักษณะของน้ำหนักของสีจะเป็นอย่างนี้ค่ะลักษณะของสีน้ำตาลแต่เป็นน้ำตาลอ่อนน้ำตาลเข้มน้ำตาลกลางน้ำตาลไหม้แต่มาเปลี่ยนของค่าของสีจากสีชมพูเป็นน้ำตาลนะฮะไล่ค่าน้ำหนักของสีหมายถึงว่าความเข้มของสี บอกได้เลยว่า มันจะดูแบบว่าเป็นงานผิว <laughs> แต่วันนี้แบบว่าเราจะแลกให้เห็นชัดเจนอะไรนะ
อันนี้ไง
งานผิวแต่วันนี้เป็นวันพระมันคืองานผี เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับ หน้าสวยเวียนเทียนนะคะลองนึกถึงนะคะว่าถ้าเราถือเทียนถือดอกไม้นะพี่เอ็มดอกไม้อยู่หน้าเรา <laughs> ก็ฆ่าเราไม่ได้หลวงพ่อกุฏิด้านหลังนะคะก็ยังจะมาล่ามายังมองเห็นเรานะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะตอนนี้ก็ ต้องไปเวียนเทียนแล้วสวัสดีค่ะ